คุณผู้ชมคะแฟนๆเราต้องรอดนะคะวันนี้ Wealth Me Up ได้รับเกียรตินะคะจากคนไทยในประเทศจีนนะคะที่จะมาแบ่งปันมุมมองให้ฟังว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเพราะว่าต้องยอมรับว่าจีนเป็นประเทศแรกเลยที่ประกาศว่ามีผู้ติดเชื้อ COVID-19 นะคะแล้วก็ถือว่าตอนแรกผู้ติดเชื้อพุ่งอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ลดลำดับลงมาแล้วแล้วก็สามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วด้วยหลายคนก็เลยอยากรู้นะคะว่า post COVID-19 ของจีนเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราพูดคุยพร้อมกันกับพี่แบงค์นะคะพี่แบงค์วรเวช อัศวพิสิฐกุลนะคะอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แบงค์นะคะพี่แบงค์แนะนำตัวนิดนึงตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็อยู่ในจีนมานานยังคะ
ก็ ทำเป็นพนักงานบริษัทเอกชนของไทยนะครับที่ถูกส่งมาทำงานที่นี่ เป็น นักวิเคราะห์ งานขายและงานการตลาดนะครับอยู่ที่นี่มาประมาณสัก3ปีเกือบ3ปีได้แล้วนะครับผม ครับ
สถานการณ์ที่จีนเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าเราเห็นจีนเนี่ยโอ้โหตอนแรกก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะคะแต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าเหมือนเปลี่ยนจากแบบหลังมือเป็นหน้ามือเลยช่วยเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะในฐานะที่อยู่ในพื้นที่เลย
ครับก็สถานการณ์ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นก่อนว่าพอดีจริงๆตอนแรกก็กลับไปไทยตอนช่วงที่โควิด ที่จีนกำลังเริ่มต้นหนักพอดีก็คือช่วงตรุษจีนนะครับแล้วเพิ่งกลับมาที่นี่ตอนมีกลางมีนาที่ผ่านมาก็มีถูกกักตัวก็จะผ่าน process ต่างๆแล้วก็เห็น พัฒนาการของที่นี่มาเรื่อยๆนะครับว่าคนค่อยๆเริ่มออกมาข้างนอกมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่ recover 100% ตอนนี้ประมาณว่าน่าจะสักประมาณ 50-60% ละจากสถานการณ์ปกติที่ไม่มีโควิดนะครับแต่ทุกคนก็ยังใส่หน้ากากกันอยู่หมด ครับ
แปลว่าประชาชนในพื้นที่ให้ความร่วมมือกันดีถูกไหมคะตามมาตรการของ Social Distancing การป้องกันตัวเอง
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จีนก็เป็นประเทศที่ค่อนข้าง คนค่อนข้างให้ความร่วมมือกับภาครัฐค่อนข้างมากอยู่แล้วแต่ในแต่ไรในทุกๆนโยบายนะครับก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วเรื่องของการใช้กฎก็ค่อนข้างเข้มงวดก็มีนโยบายต่างๆในการควบคุม ผู้คนในเรื่องของตัวโควิดค่อนข้างดีพอสมควรครับ
การคลายล็อกดาวน์ตอนนี้ที่พี่แบงค์บอกว่าประมาณสัก 50-60% แล้วคือคนเริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับก็จะสามารถเห็นได้อย่างเช่นตอนนี้ทำงานก็คือถ้าจะเรียกได้ว่า fully recover ทุกคนกลับมาทำงานที่ออฟฟิศกันหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตที่ยังไม่ปกติก็อาจจะอย่างเช่นการรับประทานอาหารก็แทนที่ตอนมื้อกลางวันออกไปทานตามร้านอาหารกันก็มันคนมันจะเยอะเนาะเพราะว่าออกไปทานมาพร้อมกันนะครับก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นว่าสั่งเป็น delivery มาทานที่โต๊ะตัวเองกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีมาตรการต่างๆอย่างเช่นการเข้าร้านอาหารยังไงการเข้าตึกออฟฟิศสำนักงานยังไงไปแต่ละที่ก็จะมีมาตรการค่อนข้างเยอะ นะครับอย่างเช่น เข้าตึกออฟฟิศสำนักงานนะครับก็จะมีการใช้พวกระบบต่างๆอย่างเช่นหนึ่งก็คือต้องสแกนอุณหภูมินะครับไม่ว่าจะสแกนด้วยเครื่องที่เดินผ่านเลยก็ตามหรือว่าจะเป็น ยิงตัวเครื่องยิงที่หน้าผากหรือว่าที่ข้อมือนะครับที่มือ แล้วก็จะมีการในมือถือเนี่ยคือที่นี่จะมี WeChat นะครับส่วนใหญ่ที่จะใช้ WeChat ก็เหมือน LINE บ้านเราแต่ว่า WeChat ของจีนเนี่ยจะค่อนข้าง universal ทำได้หลายอย่างมากนะครับก็จะมีระบบ มินิโปรแกรมของเขาที่มีโปรแกรมที่ว่า ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าไปในนั้นก่อน login แล้วก็ register กรอกข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น เลขที่บัตรประชาชนหรือเลขที่พาสปอร์ตนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเราอาการเป็นยังไงเดินทางไปไหนมาบ้างซึ่งเขาก็จะไปลิงก์กับข้อมูลตรงของคลัง database ของส่วนกลางนะครับทีนี้เวลาจะเข้าตึกทุกตึกเนี่ย จะต้องดึงตัวเนี้ย กดให้เขาดูสดตอนนั้นว่ารหัส ID ล่าสุดตอนนี้สถานะเราเป็นยังไงสีฟ้าสีเขียวสีแดงก็จะบอกอะไรว่าเราอ่ะปลอดภัยไหมแล้วก็จะมีการค่ายมือถือต่างๆก็จะมีให้ยิง QR code นะครับแล้วเขาก็จะ track น่าจะเข้าใจว่า track จากสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณมือถือเราก่อนหน้านี้ว่าเราไปไหนมาบ้าง ก็จะโชว์เลยว่า14วันที่ผ่านมาเราอยู่ที่ไหน30วันที่ผ่านมาเราอยู่ที่ไหนแล้วเราก็จะเข้าตึกได้หรือไม่ได้มันก็มีสีเตือนถ้าเป็นสีแดงก็จะเข้าไม่ได้อย่างเช่นเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเขาก็จะรู้ว่าเรากลับมาจากต่างประเทศยังไม่ถึง14วันอยู่ในช่วง quarantine แต่ออกมาเดินมันก็จะเป็นสีแดงจะเข้าที่ไหนก็จะเข้าไม่ได้เลยเขาก็จะรู้หมดอย่างนี้เป็นต้นครับ
อันนี้รวมถึงคนต่างถิ่นที่ไปอยู่ที่จีนด้วยไหมคะ อย่างพี่แบงค์เนี้ยก็ใช้ WeChat แล้วก็ tracking เหมือนกับคนในพื้นที่เลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับทุกคนต้องทำครับไม่งั้นก็จะเข้าตามบางสถานที่ไม่ได้ในหลายสถานที่นะครับ
หลายคนถามถึงระบบดิจิตอลที่เขานำมาใช้ในการ detect คนนะคะ หรือว่าการตรวจสอบหนึ่งในนั้นที่พี่แบงค์เล่าแล้วคือ WeChat เนอะมีมิติอื่นด้วยไหมคะ ที่เขานำมาใช้ในการควบคุมประชากร ทั้งการเดินทางการล็อกดาวน์ในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็การตรวจสอบในช่วงเวลานี้ค่ะ
หลักที่เห็นตอนนี้จะเป็นของ WeChat นะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่สองช่องทางนี้ครับอันหนึ่งก็คือเป็นระบบของแต่ละพื้นที่ที่บอกว่าอันนี้เป็นของส่วนกลางของภาครัฐนะครับของแต่ละมณฑลที่ดูแลกันหรือของแต่ละเมืองส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็นของทางค่ายสัญญาณมือถือเนี่ยครับที่เอาไว้ใช้ยิงออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะโชว์ว่าเราเป็นสีอะไรเป็นสีฟ้าก็จะเข้าได้สีแดงก็จะเตือนว่าเรา อาจจะไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขียนเลยว่าเราเดินทางไปไหนมาจะเห็นเลยว่าเนี่ยอย่างเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยภายใน30วันที่แล้วอย่างเงี้ยก็จะมีโชว์เลยเขาว่าเวลาเดินผ่านก็จะตรวจจับได้นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการเดินทาง ก็ จีนเนี่ยต้องขอเกริ่นก่อนนิดนึงครับว่าจีนเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความพร้อม กับการเจอสถานการณ์อย่างนี้มากกว่าประเทศอื่นอยู่แล้วด้วยภูมิหลังเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การ Cashless Society ของเขาซึ่งอันนี้คนไทยน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วว่าที่นี่แทบจะไม่ใช้เงินสดกันอยู่แล้วนะครับก็จะลดเรื่องของการสัมผัส พวกตัวธนบัตรนะครับก็ ใช้ทั้ง WeChat Pay Alipay ในการจ่ายเงิน แล้วก็ที่นี่ส่วนใหญ่ก็เรื่องการซื้อของออนไลน์ หรือว่าการสั่งอาหารออนไลน์เนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วของที่นี่แต่ในตลาดทุกคนคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วยลดเรื่องของควบคุมเรื่องการระบาดเรื่องพวกนี้ ส่วนการเดินทาง ก็มีการเรียกคล้ายๆ Grab ของเมืองไทยนะครับ ก็คือเป็นตี้ตี้หรือว่าโปรแกรมอื่นๆที่นี่นะครับ ก็เรียกรถพวกนี้เขาก็จะมีการคลีนก่อน พอเรียกมาปุ๊บก็ขึ้นรถ นะครับ คราวนี้เขาก็จะบางที่เนี่ยเขาก็จะคนขับถูกจะมีมาตรการว่าต้องใส่หน้ากากทุกท่านนะครับ คนขับรถต้องใส่หน้ากาก ประชาชนทุกคนต้องใส่หน้ากากนะผู้โดยสาร แล้วก็รถบางคันเนี่ยก็เห็นว่ามีการกั้นม่าน เป็นแบบไปติดแผ่นพลาสติกเหมือนกันไม่ให้อากาศด้านหน้ากับด้านหลัง หายใจรถกันนะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างขับรถ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็การขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่ารถโดยสารประจำทาง ก็ดีก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นนะครับ ก็จะมี เจ้าหน้าที่คอยตรวจวัดอุณหภูมิยิงเทอร์โมมิเตอร์นะครับ วัดอุณหภูมิว่าเราอุณหภูมิเกินไหมอย่างนี้เป็นต้น ครับ
เขามีเว้นระยะห่างไหมคะสำหรับระบบขนส่งมวลชนว่าต้องนั่งห่างกันกี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ทราบไม่เห็นนะครับไม่มีขนาดนั้นครับ
ก็คือกลับไปค่อนข้างปกติแล้วแต่แค่เป็นการป้องกันตัวเองกับการตรวจก่อนที่จะเข้าพื้นที่มากกว่าถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าใช่ครับแต่ว่าถ้าพูดถึงความคึกคักนะครับ อย่างเช่นการไปเดินข้างนอกไปรับประทานอาหารไปเที่ยวไปอะไรก็ เริ่มกลับมามีถามว่ามีไหมมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยกลัวก็คือออกไปทานอาหารออกไปเที่ยวแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะยังค่อนข้างระมัดระวังอยู่นะครับหลายๆท่านอาจจะเลือกที่จะพาครอบครัวออกไปทานอาหารนอกบ้านแต่อาจจะเลือกร้านที่ ลูกค้าเยอะมากแต่ว่าถ้าอย่างมาทำงานที่ออฟฟิศทานข้าวกับคนแปลกหน้าหรือเพื่อนที่ทำงาน ก็เขาก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนแต่การทานกับอาหารกับคนในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็อาจจะ มีความสบายใจมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
พี่แบงค์คะในฐานะคนในพื้นที่มองว่าอะไรเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้จีนสามารถจัดการแล้วก็ควบคุมโรคระบาดได้เร็วมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆค่ะ
ก็มีทั้งส่วนของหน่วยงานภาครัฐนะครับแล้วก็ภาคประชาชนนะครับโดยในส่วนงานของภาครัฐเนี่ยก็มีการออกใช้มาตรการต่างๆอย่างค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็เข้มงวดนะครับแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายที่เนี่ยค่อนข้างสตริกอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบนะครับส่วนภาคประชาชนที่เนี่ยก็คือคุ้นเคยกับการให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนภาครัฐกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วรัฐบาลออกกฎหมายอะไรก็ชัดก็จะค่อนข้างให้ความร่วมมือดีแล้วการสื่อสารเนี่ยชัดเจนมากในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของโทรทัศน์หรือสื่อต่างๆแล้วก็ คือในจีนเนี่ยก็บริษัท Tencent นะครับก็ WeChat เนี่ยแหละครับก็เป็น ถ้าคนที่ได้อยู่เมืองจีนนะครับก็จะได้ทราบดีว่า ประเทศ WeChat เนี่ยเป็นแอปที่เป็นค่อนข้าง universal ทำได้หลากหลายมากในหลายๆอย่างนะครับก็การอย่างเช่นการสื่อสารนโยบายรัฐต่างๆหรือ สถานการณ์โควิดในแต่ละวันในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรเนี่ยก็จะมีการสื่อมาที่ WeChat หน้า wall เลยโดยชัดเจนนะครับว่าเข้าไปกดดูได้ก็จะเห็นจำนวนผู้ป่วยหายดีอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนโดยเป็นตัวเลขเป็นทางการได้รับการยืนยันนะครับ ครับ
พี่แบงค์คะคนจีนเขารู้สึกต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
เท่าที่ได้คุยกับเพื่อนๆครับก็ คนจีนก็รู้สึกตอนนี้ก็คือ ความรู้สึกก็คือยังน่าจะยัง มีความแล้วแต่บุคคลจริงๆแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังมีความพะวงอยู่บ้างนะครับแล้วก็ยังกลัวอยู่บ้างแต่ก็ keep walking นะครับก็ต้องเดินสู้ต่อไปคนก็ต้องออกมาทำงานออกมาสู้ต่อมาแล้วก็ใช้ชีวิตก็คือระวังเท่าที่ระวังได้ดีที่สุดแล้วก็เดินต่อไปน่าจะมีความพะวงในเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่าด้วยในปัจจุบันนะครับเพราะว่า ก็จะเห็นผลกระทบนะครับอย่างตัวเลข GDP จีนของไตรมาส 1ที่เพิ่งออกมานะครับก็ติดลบไปพอสมควร 5-6% ได้นะครับแล้วก็ ทาง อย่างเวลาไปเดินตามห้างร้านเนี่ยก็จะเห็นว่าก็เงียบลงไปเยอะหรือร้านที่เช่าห้องตามห้างนะครับก็ มีการคืนห้องแล้วก็โล่งหมายถึงว่าไม่มีผู้เช่าก็เห็นได้พอสมควรในระดับหนึ่งในหลายๆห้างในหลายๆที่นะครับ
เขาประหยัดกันมากขึ้นไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้จีนเนี่ยถือว่าแบบโหเป็น top spender เลยของ การท่องเที่ยวในทุกชาติรวมถึงไทยด้วยนะคะณ
ครับ ครับ
นี้มองว่าเขาจะเริ่มประหยัด deglobalization มาใช้จ่ายในประเทศจีนเที่ยวจีนหรือเปล่าคะมีการคุยกันในประเด็นนี้ภายในประเทศบ้างไหมคะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับเทรนด์น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ยครับก็ต้องยอมรับว่ามีเรื่องของ trade war นะครับกับทางสหรัฐอเมริกานะครับอย่างที่ทุกท่านทราบก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็จะเริ่มสังเกตได้แล้วล่ะครับว่าจริงๆความคึกคัก ของข้างนอกของการไปจับจ่ายใช้สอยของคนจีนก็เริ่มจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการปรับตัวซึ่งคนจีนเป็น คนที่ปรับตัวค่อนข้างเร็วกับสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่าเขาก็เริ่มเตรียมการ safety อาจจะใช้จ่าย ในสิ่งที่ไม่จำเป็นลดลงนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นก็ที่ไม่คึกคักก็อาจจะเป็นทั้งสองเหตุผลด้วยนะครับส่วนก็อาจจะเป็นเรื่องของยังมีความกังวลในเรื่อง ของตัวโควิดอยู่บ้างแต่อีกส่วนหนึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเรื่องของทางเศรษฐกิจที่ก็ต้องประหยัดกันมากขึ้นนะครับ
พี่แบงค์ได้บทเรียนอะไรบ้างจากการที่เราเป็นคนไทยนะคะไปอยู่ในต่างแดนโดยเฉพาะประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดเลยนะคะของการแพร่ระบาดแล้วก็ได้เห็นการหนึ่งก็คือการจัดการที่รวดเร็วนะคะสองคือการฟื้นฟูที่รวดเร็วด้วยนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้สังเกตการณ์แล้วกันนะคะเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ
ก็ได้เรียนรู้ว่าการที่ภาครัฐเนี่ยสื่อสารชัดเจน ก็ใช้นโยบายที่ ชัดเจนและเข้มงวดนะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้มีข้อกฎหมายมีบทลงโทษที่ชัดเจนและรุนแรงแล้วก็การที่ประชาชนทุกภาคฝ่ายให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี อันนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ใน การดำเนินงานของภาครัฐ หรือหน่วยงานต่างๆมีประสิทธิภาพมากขึ้นและสูงขึ้นซึ่งเชื่อว่าจุดนี้คือจุดแข็งของประเทศจีนในช่วงหลายปีหลังที่ผ่านมาเลยด้วยคือการที่ภายในประเทศไม่ถึงกับ dispute กันเองมากนะครับคือทุกฝ่ายค่อนข้างไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ทุกคนจะให้ความร่วมมือกับภาครัฐค่อนข้างสูง พอทุกคนร่วมดำเนินแนวทางไปในแนวทางเดียวกัน ก็คือสามัคคีคือพลังก็จะดำเนินนโยบายต่างๆได้ประสบความสำเร็จ และมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่เห็นได้อย่างดีมากขึ้นนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่แบงค์รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับผมเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะพี่แบงค์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกว่าเป็น New Normal ที่แท้จริงนะคะสำหรับประเทศจีนโดยเฉพาะเมืองกวางโจวที่พี่แบงค์อาศัยอยู่นะคะซึ่งก็ตลอดเวลา 3 ปีที่ได้เรียนรู้พฤติกรรมพี่แบงก์ก็ถือว่าบอกเรื่องราว post COVID-19 ได้ชัดเจนทีเดียวค่ะเฟิร์นสรุปมาให้ 5 มิติด้วยกัน สิ่งแรกสุดเลยนะคะก็คือการใช้ชีวิตเริ่มกลับมาปกติแล้วนะคะส่วนที่ปกติเต็มที่เนี่ยก็คือเรื่องของการทำงานที่เริ่มมาทำงานที่ออฟฟิศแล้วไม่ได้ work from home นะคะแต่ที่เปลี่ยนไปเป็น New Normal ที่แท้จริงคือพฤติกรรมแล้วก็การใช้ชีวิตเช่นทานอาหารนอกบ้านน้อยลงทานที่ร้านอาหารน้อยลงนะคะรวมถึงส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะสั่งอาหารมาทานไม่ว่าจะเป็นที่ออฟฟิศหรือว่าที่บ้านส่วนที่2คือการเข้าพื้นที่ต่างๆค่ะซึ่งก็ต้องมีการสแกนก่อนวัดอุณหภูมิหรือแม้แต่การเข้าแอปพลิเคชัน WeChat นะคะซึ่งก็มาสู่ประเด็นที่2ก็คือการใช้ WeChat เนี่ยวัดระดับสถานะค่ะว่าเราเองเนี่ยอยู่ในสีไหนนะคะอยู่ในเลเวลไหนก็มีตั้งแต่สีเขียวสีฟ้าสีแดงซึ่งสีแดงก็คือมีความเสี่ยงมากที่สุดนะคะอย่างเช่นที่แบงค์เล่าก็บอกว่าถ้าคนที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศไม่ถึง14วันก็จะโชว์เลยว่าคนนี้ยังอยู่สีแดงคือจริงๆแล้วต้อง quarantine อยู่ออกมาเดินเพ่นพ่านเข้าอาคารนู่นนี้เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบเนี้ยไม่ได้นะคะซึ่งก็ทำให้ในแต่ละพื้นที่เขามีมาตรฐานเดียวกันในการที่จะตรวจสอบข้อมูลของบุคคลทั้งคนที่เป็นคนจีนเองหรือว่าคนต่างแดนที่อาศัยอยู่ในประเทศจีนด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้เองนะคะ WeChat เองเนี่ยก็ถือว่าสามารถ track ได้30 วันทีเดียวนะคะว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณไปใช้ชีวิตที่ไหนบ้างสมมติว่าเกิดเหตุขึ้นว่าพบผู้ติดเชื้อเราก็จะได้ track กลับไปได้นะคะว่าเขาไปเยือนยังสถานที่ไหนจะได้แจ้งสถานที่แล้วก็แจ้งผู้คนที่มีโอกาสและมีความเสี่ยงในพื้นที่ได้ด้วยนะคะส่วนประเด็นที่3ค่ะเรื่องของการรับมือของจีนนะคะ ซึ่งพี่แบงค์บอกเลยว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยมีความพร้อมมากกว่าประเทศอื่นในการรับมือกับ COVID-19 อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตทั้งเรื่อง Cashless Society คือเป็นสังคมไร้เงินสด หรือแม้แต่การสั่งอาหารออนไลน์ซื้อของออนไลน์ หรือการเรียกรถให้มารับถึงที่อย่างตีตี้เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาใช้กันอยู่แล้ว ดังนั้นการที่ต้อง work from home หรือแม้แต่การที่ต้องล็อกดาวน์ก็ทำให้ชีวิตเขาไม่ได้ยากลำบากมากขึ้นนักนะคะส่วนประเด็นที่4นะคะคือเรื่องของการที่ทำให้จีนเนี่ยมีประสิทธิภาพในการจัดการกับ COVID-19 พี่แบงค์บอกว่าสิ่งสำคัญก็คือมาจาก2ส่วนเลยส่วนของภาครัฐกับภาคประชาชน ภาครัฐเนี่ยก็มีมาตรการที่ออกมาอย่างรวดเร็ว การสื่อสารที่ชัดเจนนะคะแล้วก็การเข้มงวดในการใช้กฎหมาย ส่วนประชาชนเนี่ยก็ถือว่าร่วมมือดีมากนะคะ ความสามัคคีพี่แบงค์บอกคือพลังนั่นแหละ แล้วก็ถือว่าเป็นแรงผลักสำคัญให้จีนขึ้นมาโดดเด่นในเศรษฐกิจโลกในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาด้วยนะคะ และประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของความรู้สึกของคนในพื้นที่ที่เฟิร์นถามไปว่าคนจีนเขารู้สึกยังไง ซึ่งพี่แบงค์บอกว่าก็มีทั้งกังวลแล้วก็กลัวอยู่บ้าง ส่วนหนึ่งก็คือ COVID-19 แหละค่ะ แต่อีกส่วนสำคัญคือเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าบางแห่งเนี่ยนะคะที่พี่แบงค์ไปสำรวจมาก็พบว่ามีการปิดกิจการ การคืนร้านที่เช่าในพื้นที่ต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องตัวเลข GDP ที่ออกมาพบว่าในไตรมาสล่าสุดคือไตรมาสที่1เนี่ยติดลบถึง 6.8% ด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวสะท้อนความกังวลเศรษฐกิจได้อย่างดี และมีแนวโน้มว่าจีนเนี่ยเขาก็จะประหยัดมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศมากขึ้น ไม่ใช่แค่ผลจาก COVID-19 เท่านั้น แต่ว่าเป็นผลต่อเนื่องมาจากสงครามการค้าหรือว่า trade war ที่พี่แบงค์บอกว่าสัมผัสได้เลยว่าคนจีนเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจคึกคักน้อยลงตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นภาพรวมที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวในจีนนะคะ มีโอกาสพี่แบงค์บอกว่าเดี๋ยวชวนคุยได้อีกนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็จะได้ชวนพี่แบงค์มาพูดคุยกัน ซึ่งพี่แบงค์ก็ทำงานอยู่ในบริษัทจดทะเบียนแห่งหนึ่งละกันเนาะที่อยู่ในบ้านเราที่ไปตั้งสาขาอยู่ในประเทศจีนด้วย ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเราที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ แต่ก็ได้เรียนรู้จากสิ่งที่ประเทศจีนได้ปฏิบัติมานะคะหมดเวลาของเราต้องรอด Special แล้วนะ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันครั้งหน้าวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ